รื่องลิขสิทธิ์ครับ แล้วก็นี่ครับนี่น้องวิน
อะไร
อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่ก็เดิมๆเลยครับ
แล้วก็ ทำดู
ที่ไม่ใช่ที่เขี่ยบุหรี่ที่จุดบุหรี่
เนี่ย
นี่ครับที่จุดบุหรี่เดิมๆครับ
เอา ไปทำไมอ่ะ
นี่ก็ช่องเขี่ยบุหรี่ครับ ช่องเขี่ยบุหรี่ก็ยังอยู่
นี่มีเงิน
ระวังหนีบมือครับ
แล้วขอปัดน้ำฝนนะครับ
ไม่ปัดครับลูกไม่ปัด
อะไร
เอ๊ะกระโดดดู นี่ ช่องเก็บของก็ยังดีอยู่
ขอบีบแต่เราหนึ่งนะ
ได้ครับได้ครับ โอเคแต่ก็ดังครับเรามาดูตรงนี้ด้วย นี่ช่องเก็บของก็ยังอยู่ครับ
นี่ก็มีนะครับ
ระวังระวัง โอเคครับ
ให้เราความนี้ก็มีนะ
เข็มขั
อะไร
ดนิรภัยก็ยังอยู่ครบถ้วนครับ
นี่ไง
กระจกมองหลังเดิมๆ นะครับ
พระองค์สร้อย
บังแดดเดิมๆปึ๊บ
มีพระองค์สร้อยด้วย
กระจกเดิมๆนี่กระจกมองหลังเดิมๆครับตรงนี้ดูตรงนี้
ยังไง โอ้ พระองค์สร้อยเลย
มันมองเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้
แอมพาร์ทแอมเพสอะไรนะครับสติกเกอร์ยังติดอยู่ เดิมๆครับเดิมโรงงาน ดูอะไรอีกครับ เดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้ดูครับแป๊บหนึ่งครับเปิดห้องเครื่อง
อะไรครับ
มาที่ห้องเครื่องครับ นี่เครื่องเดิมๆครับปั๊มสาย ยุค 90 ครับปั๊มสาย นี่ แอร์เพิ่งทำมาใหม่ครับทั้งระบบเลย ทำแอร์มาใหม่ทั้งระบบ เครื่องเดิมๆยังนิ่มอยู่ครับ แล้วก็ มินิ จริงๆตัวนี้มันไม่ใช่พวงมาลัย power นะครับ แต่ไปเปลี่ยนมา ใส่เป็นพวงมาลัย power ก็จะ นะครับขับสบายหน่อย
โอ้
เบามือเวลาเลี้ยว
โอ้
นี่ หม้อน้ำเดิม
สายน้ำมันเหมือนงูมากครับ สายน้ำมัน
ปั๊มสายครับ ดูครับ
เหมือนงู
เร่งเครื่องหน้ารถได้นะครับ นะครับปั๊มสาย
นะขอทำหน่อย
เอกลักษณ์ของปั๊มสายครับ
นะขอทำหน่อย
เร่งเครื่องหน้ารถได้ รถรุ่นใหม่ทำไม่ได้นะครับแบบนี้ครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นคันเร่งไฟฟ้าทั้งหมดครับ ควบคุมการทำงานจากภายในครับแต่ตัวนี้เป็นปั๊มสายเดิมๆครับ นี่โลโก้ไฮลักซ์ยังอยู่ครับ นะครับ เดิมเดิม
นี่ก็
แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงก็ยังสภาพดีอยู่ครับ
โอเค
เดิมๆครับ
เดี๋ยวทำคันเร่งใหม่ให้ดูดิครับ
หม้อเบรก
คันเร่งอ่ะทำใหม่ให้ดูดิ
หม้อลมเบรก ดูครับดูครับ หรือว่า
จะไปดูไหมค่ะ
บรรยากาศดีด้วยครับหนองกี่บุรีรัมย์ เรียกบริเวณนี้ว่า น้องวินเราอยู่ที่ไหนนะครับหาดอะไร
หาภาษาทองครับ
หาดปราสาททองครับ หาดปราสาททองอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์
เขาเริ่มทำที่หาภาษาทอง
ใครว่างแวะมาเที่ยวได้นะครับโอ้ดูบรรยากาศ
ที่ร้าน
โอ้
นะครับ ว้าว
ว้าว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 
ดูนะครับดู
โอ้
แม่ดูเข้าไปเถอะ
ฝั่งนู้น ฝั่งโน้นไกลๆนะครับเป็นถนนลาดยางทำใหม่ ก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะครับ ทั้งวิ่งทั้งปั่น
ทั้งเล่นสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดก็มีครับน้องวินบอกสเก็ตบอร์ดก็มีคนมาเล่นครับเมื่อสักครู่เห็นอยู่ครับ ดูครับว้าว จริงๆกว้างมากครับบริเวณนี้หาดปราสาททองเนี่ย หาดปราสาททองหรืออ่าวทุ่งกระเต็นนะครับกว้างมาก
ดูแม่เอามา
โอเคครับ
ปากการีวิวครับ
เราจบการรีวิวแล้วนะครับน้องวินครับ น้องวินบ๊ายบายท่านผู้ชมกันครับ สวัสดีครับก่อน ทางนี้ครับ กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่ครับ ครับ โอเคครับ
ไปกันเลย